ไก่ย่างกอและ ส่วนผสมในการทำเมนูไก่ย่างกอและ สันในไก่ ห้า ชิ้น หอมแดง สาม หัว กระเทียม แปด กลีบ พริกชี้ฟ้าแห้ง ห้า เม็ด ขมิ้น สอง ช้อนชา ยี่หร่าป่น หนึ่ง ช้อนชาครึ่ง ลูกผักชีป่น หนึ่ง ช้อนชาครึ่ง อบเชยป่น หนึ่งในสี่ ช้อนชา กะปิ หนึ่ง ช้อนชา ขิง หนึ่ง หัวแม่โป้ง ส้มแขกหรือน้ำมะขามเปียก สอง ช้อนโต๊ะ กะทิ หนึ่ง ถ้วยตวง น้ำตาลแว่น หรือน้ำตาลปี๊บ หนึ่ง แว่นใหญ่ นำเนื้อไก่เสียบไม้แล้วพักไว้ ตำส่วนผสมเพื่อทำพริกแกง มีพริกชี้ฟ้าแห้ง หอมแดง กระเทียม ขิง กะปิ เกลือ ตำให้ละเอียด จากนั้นตั้งไฟเคี่ยวกะทิกับพริกแกงให้แตกมัน ใส่น้ำตาลแว่น ส้มแขก ขมิ้นป่น ยี่หร่าป่น ลูกผักชีป่น อบเชยป่น เคี่ยวจนงวด ชิมรสให้หวานนำ อมเปรี้ยวนิดๆ ตัดเค็มปลายๆ จากนั้นนำออกมาย่างไฟกลางค่อนข้างอ่อน ประมาณ สิบห้า นาทีจนไก่สุกทั่ว ระหว่างที่ย่าง เอาน้ำหมักคอยทาเรื่อยๆ จนพริกแกงพอกติดที่เนื้อไก่ หรือตักน้ำพริกราดเพิ่มไปอีกสักนิดเพื่อความชุ่มฉ่ำ